สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
นะคะ เป็นการ warm อุ่นเครื่องก่อน unit ล่าสุด
จะเปิดตัว
ของ เอ็น ซี ที ค่ะ โดแจจอง
เย้
ซึ่งก็คือขนลุกตื่นเต้น
เปิดมาแบบปล่อยรัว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 
จริง
ใช่
เนอะ
แล้วเหมือนกับว่าเขาปล่อยแบบเป็นอะไรนะ
Music
music film
ใช่
ที่เป็นแบบคอนเซปต์ Triangle Theory of Love
Theory of Love
สามเหลี่ยมแห่งความรัก
วิชา psychology
ใช่แบบจิตวิทยาใช่ไหมที่มันมีเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็
สามเหลี่ยม
มีอะไรบ้างนะ
มี intimacy มี passion แล้วก็มี commitment
อ่า
อยากรู้นะว่าเขาจะนำเสนอออกมาแบบไหน
ถูกต้อง
ก็คือเขาจะมีของทั้ง สาม คนนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำเรียงไปนะคะ ก็คือแจฮยอนโดยองแล้วก็จองอูนะ
ครับผม
จะเป็นยังไงอันนี้คือไม่รู้เลยทุกคน
ไม่ รู้
ยังไม่ได้ดูเลยแต่แบบ
จริง
เห็นเห็นผ่านตาบ้างในทวิตเตอร์แต่ว่าไม่ได้ดูเลยเนาะ
รู้ว่ามีปล่อยนะ แต่
จริง
เราก็จะมาทำกันนะคะในวันนี้นะจ๊ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับผมอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ถูกต้องครับแล้วแน่นอน WatchWhy มี Membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และที่สำคัญเรายังมีปุ่ม
Super Thanks
ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็
ใช่แล้ว
อย่าลืมตามดูกันเต็มได้ใน
Facebook
Membership ที่เก่าที่เดิมครับ Playlist Exclusive for Member จ้า
ใช่จ้า
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่แจฮยอนกันก่อนนะคะ
ได้เลย
ไปดูกันเลย
อันนี้ต้องเป็นอะไร
เอาใน
เราฟังเอา Perfume รอ Perfume รอจ้ะ
เอ อ โอเค
จบไปแล้ว อย่าลืมตามเรื่องได้ใน
Facebook
นะครับ
อืม
ว้าวนะ
ถือเป็นการปล่อย
มันเป็นการเหมือนเหมือนแบบ
appetizer ให้เราดู
ได้ warm อะ
music film
ใช่ feel แบบอยากจะมา present เพลง แต่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ ที่มันจะไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาก็เอามาผูกกับการทำเป็น music film อะเนาะขึ้นมา
เล็กๆเนอะ
เออเล็กๆ สั้นๆอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าคอนเซปต์เขาชัดเจนดีคือหนึ่งคืออัลบั้มมันเป็น
ดีนะ
perfume ถูกไหมพออัลบั้ม perfume แบบพอพูดถึงน้ำหอมมันจะมันมันแบบมันจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเกี่ยวกับเออเกี่ยวกับแบบ passion เกี่ยวกับ
ด้วยความกลิ่น
ความสัมพันธ์
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วพอเขาเอาคอนเซปต์ของ Triangle of Theory of Love อะ
เออ เอ อใช่
มันเรารู้สึกว่า
เอ๊ะ
เก๋มากแล้วก็คอนเซปต์เขาชัดเจนมากกับการที่เขาเอาสาม
สามเหลี่ยมอันนี้มา
สามด้านมานำเสนอผ่านฟิล์มอันนี้
ผูกเป็นเรื่อง
แล้วซึ่งมันเข้ากับ
เส้นเรื่องของแต่ละ
เข้ากับเส้นเรื่องของแต่ละคนแล้วผูกกับเนื้อเพลงซึ่ง
เนอะอืม
อืม
ซึ่งคิดว่าเนื้อเพลงที่เขาหยิบไปใส่ในฟิล์มอ่ะมันน่าจะเชื่อมโยงกับ
มันก็จะ ไปในทางนั้น
กับ กับมุมอันนั้นที่เขาหยิบมาเป็นคอนเซปต์ของแต่ละคน
ใช่
อืม
แล้วเพลงเพอเนอะเพอมากอะ
เพลงเพราะมากเออ
ชื่นชมอ่ะเออ
ไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้ยินอะไรมาเลยนะจนมาทำกับ
เพลงเพลงพอมากเลยรู้สึกว่าพอพอตั้งแต่แรกที่เห็นแบบสามคนนี้เรารู้สึกว่าเออค่อนข้างจะรู้สึกได้ถึงแนวเพลงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอ่ะ
ที่เออเออที่มันจะเกิดขึ้น
เออแล้วรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเพลงที่แบบเพราะมากแน่ๆด้วยความที่เขามีความเป็น vocal แล้วแล้วเสียงของเขามัน
มันคนละ
จริง
แตกต่างกันอ่ะ
range กันอ่ะ
เป็นเป็น vocal สามคนที่
อืม ช่องเสียงคนเสียงคนละเสียง
ที่สไตล์เสียงอะแตกต่างกันแบบชัดเจนมาก
แตกต่างกันเลยอ่ะ ใช่ซึ่งพอมาอยู่ด้วยกันที่ได้ฟังเสียงของแต่ละคนนิดๆอย่างละกระจึบกระจึบเนี่ยในในใน music อะเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยพอมากอะแล้วก็รอฟังเพลงมากๆเลยทุกคนคือ
จริง
ว้าวมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ว้าวก็คือการแสดงของน้องๆนะคือเรารู้สึกว่าแบบ
เออน่ารักดีอ่ะ
น่ารักมากอะแล้วเรารู้สึกทุกคนอินกับ character กับบทบาทในของแต่ละเรื่องที่เขา
อืม
ฉันชอบมาก
แบบได้รับว่าเขาจะได้เป็นคนอะไรทำยังไงแบบไหน
แบบ แจฮยอนไหนอะก็คือ
เป็นเชฟ
เหมาะกับเหมาะกับเชฟมาก
อืมด้วย look เนาะ
ลุคนั้น
เออหลายๆอย่างอ่ะแล้วแบบเออมันดีจังทุกคนคือรู้สึกว่าน้อง
อืม
keep character ในความเป็นตัวละคร
เบื้องหลังเขาขำกันสั่นไหลสั่นอยู่นะ
เออ คือเบื้องหลังเขาอาจจะแบบโหเป็นขนาดนี้ได้หรออะไรอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอเขาแสดงออกมามัน
เชฟครับ อืม
มันมันเชื่อเรารู้สึกว่าเขาอินกับบทบาทนั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ และด้วยแล้วแล้วแล้วเส้นเรื่องในการเล่าอะเรารู้สึกว่าเขาเล่าเคลียร์มากคือเขาทำให้เราเข้าใจรู้ได้เลยว่า
อืม
อืม
ในฟิล์มของแต่ละคนเนี่ยมันจะสื่อถึงอะไร
เขาพูดถึงอะไร
อืมอืม
ถูกไหม แล้วแบบโหสนุกสนานมาก
จริงๆดีมากเลยทุกคน
เออแต่สนุกดีเนาะ
ใช่ก็เป็นสามเรื่องสามแนวด้วยนะ
เป็น
สามเรื่องสามรสจริงๆนะอย่างอันแรกก็คือแบบว่าถือพาสปอร์ตไปเพื่อที่จะเดินทางไป
ใช่ ไป
เออ
หา
หาเธอ
เป็นแบบ passion ใช่ไหม
ใช่
passion ที่แรง
passion
นะมี
กล้ามาก
เนาะ
แรงขับเคลื่อนที่ต้องแบบ
เนาะ
ไปหาเขา
ใช
เพราะว่าทุกอ่ย่างมันถูกเตรียมไว้หมดแล้วเหลือแค่
นิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ต้องบุกไปหาเลยจ้ะ
เออ
อืม
ส่วนมาเรื่องของคุณโดยอง
เรื่องของเราอย่างคืออะไรนะเราอย่าง
ดูแบบเศร้าๆ
commitment เออดู
commitment
commitment เออดูดูแบบ
เศร้าเนาะ
mood มันเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบทำน้ำหอมเพื่อให้ให้เธออะแล้วมันนึกถึงเธออะ
เออเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นอ่ะเนาะไม่รู้ว่าแบบจากไปแบบจากยังไงอ่ะเออ
เออเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆเขาก็หายไปโดยที่น้ำหอมขวดนั้นยังอยู่แล้วเขาก็
อยู่ๆก็มาเห็นว่ามีชื่อแล้ว
มีซีน ดราม่าที่แบบโดยองแบบ
เออ
ร้องไห้ตอนท้าย
ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบเฮ้ย
นี่มันคืออะไร
ฉันว้าวมากเลยฉันชอบฉันชอบการแสดงของน้องๆด้วยอะ
ๆเนาะชอบ ชอบ mood ของของฟิล์มโดยองมากเลยอะ
อืม
เนาะมัน
feel ทะเลมันมีความเหงาเหงา
มันเศร้าอยู่นะ
มันมีความเหงา
เศร้าๆไปกลับมาที่ที่เดิมอีกแล้ว
แล้วก็ ใช
ใช
อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่แบบ
่
่
บาริสต้าหนุ่มทักอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอ้าวคุณมาอีกแล้วเหรอครับอะไรอย่างเงี้ย
ร้านขายยำ
บาริต้าไม่ใช่
เออ
ติดตามร้านขายยำ
ไม่ร้านไม่ใช่ร้านขายยำจบ
ใช่เป็นบาริสต้าซึ่งบรรยากาศร้านดีมากนะ
มาริสตา
เนาะริมทะเล
ริมทะเล
ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยไทยหรือเกาหลีเนาะ
เออมันดูเหงาเหงาคิดถึงใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนแล้วอะ
ดู อืม
คือจริงๆแล้วเหมือนกับว่า ตั้งใจจะทำมาให้เธออะแต่ว่าวันที่มันแบบ
ใช่ สำเร็จออกมาแล้วอะเธอก็ไม่อยู่อะ
สำเร็จ เธอไม่อยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าไม่อยู่ยังไง
เออใช่โอ้ยเขาเก๋ในการเล่าเรื่องฉันชอบ
เนาะ มาคนสุดท้ายวัยใสมาก
เออ
พี่เต้ยชอบ
เป็น comeback วัยเรียน
มันนึก
น่ารักมาก
มัธยม
ทุกคนอันนี้ขอพูดนิดนึงมันนึกถึงสมัยตอนที่เราอยู่มัธยมมึงคือ
โทรศัพท์พับ
มัธยมจริงๆอ่ะรุ่นเราเลยเนาะ
ที่มัน มึงคือ
เพจเจอร์
ที่มันยังไม่เพจเจอก็คือ
เก่าไปมึง
เราก็คือส่งข้อความในใน
มอโตโรล่านั่นแหละ
ไม่ของเรามันเริ่มที่ พี ซี ที
เออ
ใช่
แต่ว่ามันจะมีแบบว่าสมัยที่ที่แบบว่าอย่างนั้นอะส่งข้อส่งข้อความ
ไม่พอ
message ในมือถือที่ยังไม่มีไลน์ไม่มีอะไรเงี้ย
ใช่
เราต้อง on
มันยาวได้แค่ประมาณหนึ่งด้วยอย่างนี้ที่เขาบอกเลย
เออ ซึ่ง
นี่ไงมันยาวไป
ใช่ยาวไปคิดกันเพิ่มนะนี่
จริงทุกคนแล้วมันถึงแบบว่ารอแบบว่าแล้วก็เก็บข้อความที่ส่งหากันตั้งแต่ครั้งแรก
ที่ไม่เคยเจอกันหรือเปล่าวะ ก็เลยรอเดาเดาว่าแบบ
น่าจะไม่เคย
น่าจะไม่เคยเจอกันแล้วก็ไม่กล้าที่จะโทรไปเราใช้เพื่อนบิวไง
กัน ใช่ ใช่
บอกว่าโทรไป
มันทนไม่ไหวแล้วเพราะอะไรเขาไม่ตอบกลับมาสักทีอ่ะ
ก็เลยเดี๋ยวสิโย
เออ
แล้วก็อะไรกันไหมคะ
นัด
นัดเจอ
อีเต้ยเขินมาก
ด้วยลุคนะ
เฮ้ยลุคเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เออที่พอแบบเปลี่ยนจากชุดนักเรียนมาเป็นแบบดูไปเวทลำลองเนี่ย
ชุด ลำลอง
เขินว่าชุดชุดตรงนั้นนะ
เออแล้วดูแบบเขามาแล้วแล้วมันมีสายตา
มีแบบเป็นประกายเป็น Strawberry Sun เอ้ยเป็น
Strawberry Sunday
เอ้ยเป็นอะไรนะ Saturday ชื่อเพลงอะไรนะ
Strawberry Sunday
Strawberry Sunday
ใช่
เออ Strawberry Sunday บอกกับชื่อเพลงมาก
เออ
น้องดูสดใสไวหวานนะทุกคน เออ
โอ้ยเขินมากดีมาก แล้วแบบว่าได้ได้มีแล้วก็ปล่อยกลิ่นกลิ่นเพลงต่างๆ มาให้เราได้ฟัง ซึ่งทั้ง sound เนื้อ
เออเพราะมากทุกเพลงเลยอะ
ก็คือ
มาก
คาดหวังได้ว่าหูเคลือบทองกันแน่นอนหูเคลือบ
ปังแน่นอน
อัลบั้มนี้ก็จะเป็น
ทองฝังเพชร กากเพชรร่วงจาก
อีกอัลบั้มหนึ่งที่เราจะสามารถฟังวนไปได้ทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย
จะเป็นอีกหนึ่ง unit ในจักรวาลอันยิ่งใหญ่ของเรา
ทุคน จริงที่
นะ
เปรี้ยงโป้งแน่นอน
ชอบ
ดี เจ เจ
เพลง
ดี
ตอนนี้ก็เท่ากับเพลงน่าจะมีประมาณ
เจ มาแน่
หก เพลง
ใช่
ก็รอ Perfume นะว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเนาะเออลุ้นเหมือนกันนะว่า
เพลงแรก
จะเป็นแบบ
เนาะเออ
vocal จ๋าเลยไหมหรือว่าเป็นยังไงอะไร
ใช่ หรือว่าจะเป็นแบบมี groove โยกโยกอะไรอย่างเงี้ยก็คือรอลุ้นเพราะว่า
คาดเดาไม่ได้
เรื่องเสียงก็ตื่นเต้นแล้วว่าจะมีโทน high note มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงแล้วเพลงจะเป็นแบบว่าแบบ ballad หรือว่าจะเป็นแบบยกอะไรอย่างเงี้ยก็คือลุ้นว่าจะเป็นยังไง
เออ ใช่ ซึ่งเราอ่ะจะไม่ได้ฟังเลยแม้กระทั่งแบบ teaser นะทุกคนเราจะไม่ดูเลย
เพราะว่าเราจะกลั้นไว้รอทำ react อย่างเดียว
พร้อมกัน ใช่จ้า
ครับผม
โอเค
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโดแจจองจ้า
ใช่จ้าฝากน้องๆด้วยนะ
วันนี้พวกเราทั้ง สาม คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย